สอนวิธีการทำที่คาดผมปีใหม่นะคะ แบบง่ายๆนะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะ แน่นอนก็ต้องเป็นลวดกำมะหยี่ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาลวดกำมะหยี่มาพันที่คาดผมของเราก่อนนะคะ เราก็จะพันแบบนี้ค่ะ แล้วก็พันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะรอบที่คาดผมของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เก็บให้มีความสวยงามค่ะ จากนั้นวางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปจะมาทำตัวเลขกันนะคะ เราใช้ลวดกำมะหยี่นะคะ พับครึ่งแล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้อีกเส้นหนึ่งนะคะ สอดไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบเส้นนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันค่ะ เราก็จะใช้ให้มันต่างสีกันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ครบสี่เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะดัดลวดกำมะหยี่ให้เป็นตัวเลข สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ดัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลข สองพันยี่สิบห้า ของเราจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาตัวเลขทั้งหมดนะคะ มาติดไว้บนที่คาดผมนะคะ การติดนะคะก็แล้วแต่ชอบค่ะ เว้นช่องไฟให้มีความสวยงาม หรือจะเอาให้มันติดๆกันเลยก็ได้นะคะ ติดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ตกแต่งนะคะ วันนี้ก็จะติดตัวกระต่ายนะคะ วิธีทำกระต่ายก็ดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เอาปอมๆมาติดนิดนึงนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ใช้ลูกปัดนะคะ ในการตกแต่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ที่คาดผมวันปีใหม่ของเรานะคะ คลิปนี้ก็เป็นไอเดียในการทำที่คาดผมนะคะ สามารถเอาไปทำตามกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ